วิธีการฝึกฝนอันทรงพลังเพื่อเพิ่มรายได้คุณเป็น 2-3 เท่า นิสัยเงินล้าน Brian Tracy แล้ววันนี้นะครับมาต่อกันในเนื้อหาของ EP 2 ซึ่งแน่นอนครับว่าหนังสือเล่มนี้มีทั้งหมดเกือบ 400 หน้า ถ้าจะให้โอป้าสรุปสั้นก็ทำได้นะครับ แต่ว่าอยากจะเก็บ detail ให้ทุกคนเนี่ยได้รับรายละเอียดที่เยอะขึ้นจะดีกว่า เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจศาสตร์ความสำเร็จอย่างลึกซึ้งครับ เพราะฉะนั้นก็จะขอแบ่งแยกเป็น EP จนกว่าจะจบเล่มนะครับ สามารถฟังย้อนหลังได้ที่ playlist รวมหนังสือของ Brian Tracy นะครับ คุณจะกลายเป็นสิ่งที่คุณคิดเกี่ยวกับมันตลอดเวลา คุณเคลื่อนที่ไปในทิศทางของความคิดที่ครอบงำคุณเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโลกภายนอกของคุณ ถูกควบคุมและถูกกำหนดโดยสิ่งที่กำลังคิดในโลกภายในของคุณ มีเพียงสิ่งเดียวในจักรวาลที่คุณสามารถควบคุมได้ ก็คือเนื้อหาสาระของสิ่งที่กำลังอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ มีเพียงคุณที่ตัดสินใจในสิ่งที่คุณกำลังคิดเกี่ยวกับมันตลอดเวลา และโชคดีว่านี่คือการควบคุมทั้งหมดที่คุณจำเป็นต้องมีเพื่อปรับแต่งชีวิตและกำหนดอนาคตของคุณ ด้วยการฝึกที่จะเข้าควบคุมความคิดในจิตใต้สำนึกของคุณอย่างสมบูรณ์แบบ คุณจะสามารถควบคุมทิศทางชีวิตของคุณ เข้าควบคุม คุณจะรู้สึกมีความสุขมากขึ้น มีพลังมากขึ้น มั่นใจมากขึ้น เป็นอิสระมากขึ้น และคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งได้ โลกภายนอกของคุณเป็นสิ่งสะท้อนโลกภายในของคุณ คุณคิดเกี่ยวกับอะไรเกือบตลอดเวลา และเหตุใดที่บางคนจึงคิดบวก สร้างสรรค์ และบางคนก็มองโลกในแง่ร้าย คิดในทางลบ อะไรก็ตามที่คุณกำลังคิด มันกลายมาเป็นโปรแกรมหลักของความสำเร็จของคุณ หรือความล้มเหลวของคุณ เคล็ดลับทั้งหมดของชีวิตที่ประสบความสำเร็จก็คือ ให้คุณค้นหาให้พบว่าจะต้องทำอะไร เพื่อให้ไปสู่จุดมุ่งหมายของชีวิต จากนั้นก็ลงมือทำ ผู้ที่ประสบความสำเร็จคิดอยู่เกือบตลอดเวลาเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาต้องการ และวิธีให้ได้มันมา ในทางตรงกันข้าม คนที่ไม่ประสบความสำเร็จ คิดและพูดเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาไม่ต้องการ และสิ่งที่พวกเขาจะตำหนิได้ โทษได้ สิ่งใดก็ตามที่คุณคิดและพูดถึงเกือบตลอดเวลาและหมกมุ่น โฟกัสกับมัน จะกลายมาเป็นความจริงในที่สุด ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา นักจิตวิทยาได้เสาะหาสาเหตุของความสุข ความทุกข์ ความสำเร็จ ความล้มเหลว การบรรลุผลมากและน้อย เขาได้สรุปเอาไว้ว่า จิตใจของคุณถูกโปรแกรมอย่างไรตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก มันก็จะส่งผลอย่างแน่นอนในเกือบทุกสิ่งที่คุณคิด รู้สึกในตอนที่คุณเป็นผู้ใหญ่ เพราะนั่นคือประสบการณ์ในอดีตของคุณ ประสบการณ์ทั้งหมดในอดีตของคุณ คือโปรแกรมหลักของคุณ และประสบการณ์ทั้งหมดนี้จะกลายเป็นแนวความคิดเกี่ยวกับตัวเอง หรือที่เรียกว่า self-concept แนวความคิดเกี่ยวกับตัวเองก็คือโปรแกรมหลักของคอมพิวเตอร์ในจิตใต้สำนึกของคุณ อะไรก็ตามที่มันผ่านเข้ามาตั้งแต่วัยเด็กจนถึงตอนโต ทุกอย่างจะถูกเก็บเอาไว้ในแฟ้มข้อมูล ผ่านความคิด ความรู้สึก อารมณ์และประสบการณ์ การตัดสินใจทุกๆอย่างที่คุณเคยมีมาในอดีตจนถึงปัจจุบัน จะถูกบันทึกเอาไว้บนฮาร์ดดิสก์เชิงจิตของคุณ และเมื่อมันถูกบันทึกเก็บไว้แล้ว มันแค่รอการกระตุ้นเกี่ยวกับแฟ้มนั้นแค่นั้นเอง ทำไมคุณถึงเป็นคนในปัจจุบันนี้ เพราะว่าคุณมีประสบการณ์จากโปรแกรมที่คุณสร้างขึ้นมาตั้งแต่วัยเด็กจนโต สิ่งใดก็ตามที่คุณคิด รู้สึกมันก็จะกลายเป็นคุณ สิ่งนี้กำหนดตัวตนของคุณ และการลงมือทำของคุณ ความคิด คำพูด ความรู้สึกของคุณ มันมาจากสิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณรู้สึก คิดเกี่ยวกับตัวคุณเองในอดีตจากข้างในเสมอ หากคุณมีความคิดเกี่ยวกับตัวเองแย่ๆ คุณก็จะมีการกระทำที่แย่ออกมา หากคุณมีความคิดที่ดี คุณก็จะมีการกระทำที่ดีที่สอดคล้องกับข้างในเสมอ และไม่ว่าแนวคิดเกี่ยวกับตัวเองของคุณจะเป็นอย่างไรก็ตาม นิสัยการคิดของคุณ เรื่องเงิน หรือว่าในการปฏิบัติด้านใดก็ตาม ในไม่ช้า มันก็จะกลายเป็นพื้นที่ความสบาย หรือที่คุณเรียกว่า comfort zone จากนั้นคุณก็จะอยู่ในพื้นที่สบายและพอใจมากกว่า สิ่งนี้จะกลายมาเป็นอุปสรรคและปัญหายิ่งใหญ่ที่สุดในการหยุดยั้งความเชื่อการกระทำของคุณ คนส่วนมากชอบเข้าไปอยู่ในพื้นที่ความสบาย ด้านหนึ่งด้านใดของชีวิต คนเราจะใช้ชีวิตได้เพียงแค่พื้นที่ความสบายเท่านั้น เช่น ในด้านการเงิน หากพื้นที่ความสบายของคุณก็คือเงิน 50,000 บาทต่อเดือน นั่นก็คือจำนวนเงินที่คุณหามาได้ ต่อให้คุณหาได้เกินนี้ คุณก็จะถดถอยทางการเงินและใช้มันออกไป กุญแจสำคัญที่จะแก้ในเรื่องนี้ก็คือ คุณจะต้องยกระดับแนวความคิดเกี่ยวกับตัวคุณในด้านนั้นซะก่อน ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ การเงิน การงาน หรืออะไรก็ตามที่คุณต้องการนิสัยความคิดใหม่ๆ คุณจะต้องคิดว่ามันเป็นไปได้สำหรับคุณ สุขภาพหรืออะไรก็ตามหรือการเงิน วิธีการที่คุณจะบรรลุผลมันมีมากมาย ขอให้คุณเนี่ยเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับตัวเองซะก่อน ในการที่คุณจะสำเร็จร่ำรวยมากขึ้น คุณจะต้องโปรแกรมตัวเองเพื่อความสำเร็จที่ใหญ่ขึ้นเช่นเดียวกัน คุณจะต้องปรับยกระดับแนวความคิดเกี่ยวกับตัวเองของคุณ ตัวตนในอุดมคติของคุณเป็นอย่างไร จงจินตนาการว่าคุณมีความประสงค์ ความหวัง ความฝันอย่างไร คุณจงมองเห็นตัวเองราวกับว่า คุณเป็นคนที่ดีที่สุดที่คุณสามารถเป็นได้แล้ว คุณเป็นอะไรครับ คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่นะครับ พวกเขามักจะคิดถึงตัวตนในอุดมคติที่ชัดเจนของพวกเขา พวกเขามีไอเดียชัดเจนว่าพวกเขาชอบอะไร ชื่นชมสิ่งใด เคารพสิ่งใด พวกเขามีความชัดเจนเกี่ยวกับคุณลักษณะของตัวเองว่าพวกเขาต้องการอะไร คนสำเร็จจะยกระดับวิสัยทัศน์และจิตใจ ให้เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ เกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองต้องการจะมีและเป็น กฎแรงดึงดูดมันทำงานอย่างนี้ครับ คุณจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางของสิ่งที่คุณชื่นชมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่คุณโฟกัสมัน ยิ่งคุณมีความชัดเจนในชีวิตอนาคต ในอุดมคติที่คุณต้องการมากเท่าไหร่ คุณรู้สึกว่าคุณมีแล้ว คุณเป็นแล้ว จิตใต้สำนึกก็จะยิ่งเคลื่อนที่รวดเร็ว ให้คุณกลายเป็นบุคคลผู้นั้นอย่างเร็วๆ โอกาสต่างๆ ผู้คนจะเปิดออกมาหาคุณมากขึ้น และสำหรับใครก็ตามที่อยากจะปรับโปรแกรมตัวเอง ถ้าสามารถทำได้จากตัวเองก็ทำไปเลยนะครับ แต่บางครั้งบางคนก็คิดไม่ออกครับว่าตัวเองจะเป็นคนอย่างไร ถ้างั้นคุณก็สามารถหาไอดอลหรือว่าต้นแบบได้ ต้นแบบนี้มีผลกระทบอย่างเหลือเชื่อครับ ต่อการปรับแต่งคุณสมบัติ ลักษณะ บุคลิกภาพของคุณ ผลสรุปก็คือ ถ้าคุณอยากจะเป็นอะไรก็ตาม คุณลองมองหาต้นแบบนะครับ ที่เขามีอิทธิพลกับคุณ สร้างแรงบันดาลใจ ที่ทำให้คุณอยากจะเป็นคนแบบนั้น และสิ่งนี้จะทำให้คุณกลายเป็นแบบนั้นได้ง่ายมากขึ้น เช่นเดียวกัน นอกเหนือไปจากการที่คุณคิดด้วยตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนที่บอกว่าฉันเนี่ยคิดเองแล้ว ฉันสามารถหาต้นแบบได้ไหม สามารถทำควบคู่กันได้นะครับ เพราะว่าต้นแบบนั้นหรือแม้แต่สิ่งที่คุณคิดก็จะมีคุณค่าอยู่ภายใน คุณค่าอะไรก็ตามที่คุณยึดถือจะปรับแต่งบุคลิกลักษณะของคุณให้เป็นไปตามนั้นและสอดคล้องกัน คุณค่าต่างๆที่คุณเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่กับมัน และวิธีที่คุณให้คำนิยามคุณค่าต่างๆ จากอะไรก็ตาม เมื่อคุณใช้เวลาวิเคราะห์อย่างทะลุปรุโปร่งและพัฒนาอย่างชัดเจนอย่างที่สุด เกี่ยวกับคุณค่าว่าตัวฉันมีคุณค่าอะไร อะไรคือสิ่งที่ฉันให้คุณค่า และคุณสมบัติที่คุณชื่นชมมากที่สุด หรือว่ามองหาในต้นแบบของคุณ คุณจะสามารถนำสิ่งนั้นมาสู่ตัวคุณแล้ว เพียงแค่คุณเริ่มต้นจากความคิดเกี่ยวกับสิ่งนั้น และฝึกเทรนตัวเองเกี่ยวกับสิ่งนั้น คุณจะสามารถปรับพฤติกรรมของคุณ โปรแกรมความคิด ความเชื่อของคุณได้ จากนั้นคุณจะเริ่มดึงดูดผู้คน และโอกาสที่แตกต่างกันออกไปเข้ามาในชีวิต ไม่นานโลกภายนอกของคุณก็จะสะท้อนโลกภายใน คุณจะเริ่มเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว ไปสู่เป้าหมายต่างๆ ที่สำคัญที่สุดของคุณครับ และเป้าหมายเหล่านี้ก็จะเคลื่อนที่เข้ามาหาคุณเช่นเดียวกัน ทั้งหมดเริ่มต้นด้วยการที่คุณเข้าควบคุมรูปแบบของโปรแกรม และพัฒนาตัวตนในอุดมคติของคุณให้กลายเป็นสิ่งที่คุณต้องการเป็น คุณมีภาพแห่งตัวตนของตัวเองเป็นอย่างไร คุณเรียนรู้ลักษณะที่คุณมองเห็นตัวเองจากภายในและส่งผลต่อภายนอกอย่างไร คุณเชื่อไหมครับว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณมองเห็นตัวเองจากภายใน เช่น เป็นคนที่แย่ เป็นคนที่คิดบวก อะไรก็ตาม มันจะส่งผลอย่างมากต่อผลลัพธ์ที่คุณจะได้ ผลลัพธ์ที่คุณได้จะส่งเสริมแรงภาพแห่งตัวตนของคุณ เพราะฉะนั้นคุณกลายเป็นผลลัพธ์ของความคิด เช่น คุณคิดว่าทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ การกระทำก็คือไม่มั่นใจเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ก็จะกลายเป็นสิ่งที่คุณคิดและเป็นภาพที่คุณคิดขึ้นมา ว่าตัวตนคุณเป็นคนอย่างนี้ บางคนคิดว่าตัวเองพูดไม่เก่ง บางคนคิดว่าตัวเองแก่ไปแล้ว จะพูดง่ายๆก็คือเมื่อคุณคิดอะไร ผลลัพธ์ข้างนอกก็จะเกิดขึ้น เพื่อเป็นกระจกที่จะสะท้อนสิ่งที่คุณคิดอยู่ภายใน นิสัยที่สำคัญมากที่สุดที่คุณจะสามารถพัฒนาก็คือ นิสัยการป้อนความคิดและจิตใจของคุณก่อนสถานการณ์สำคัญทุกสถานการณ์ด้วยภาพยนตร์และภาพนิ่งภายในจิตใจของคุณเอง ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง ในเวลาชั่วขณะที่คุณทำงานอย่างนักกีฬา คือคิดภาพในหัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าฉันวิ่งเร็วและก็แข่งชนะ คุณสามารถสร้างจินตนาการสร้างภาพฉายภายในจิตใจตัวคุณเอง ราวกับว่าคุณสำเร็จแล้ว คุณมีแล้ว คุณเป็นแล้ว จากนั้นคุณก็แค่ผ่อนคลายและปลดปล่อยมันออกไปจากใจ ต่อมาคุณจะพบว่าตัวเองสำเร็จได้ในสถานการณ์นั้น จิตใต้สำนึกของคุณจะเริ่มจดจำภาพนั้น และแสดงพฤติกรรมมองหาโอกาสต่างๆ แสดงท่าทางต่างๆ ที่สอดคล้องกับภาพภายในใจ จะเรียกว่าคุณจินตนาการอะไรที่คุณสวมกันเป็น ผ่านอารมณ์ความรู้สึก สิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นในโลกความเป็นจริง แก่นของตัวตนและบุคลิกภาพทั้งหมดของคุณมาจากความนับถือตัวเองหรือที่เรียกว่า self-esteem ระดับความนับถือตัวเองของคุณจะส่งผลถึงความมีชีวิตชีวา สดใส และพลังงานแห่งบุคลิกภาพของคุณ มันเป็นสวิตช์เปิดปิดควบคุมระดับปฏิบัติการของคุณ ความเคารพนับถือตัวเองมีความสำคัญอย่างมาก มันทำให้คุณมีความโน้มเอียงที่จะจัดระเบียบชีวิตตัวเองรอบๆตัวคุณ จัดระบบการทำงาน จัดระบบในเรื่องของการเงินสุขภาพอะไรก็ตาม เกือบทุกสิ่งที่คุณทำ คุณทำเพื่อเป็นการเพิ่มความนับถือตัวเอง หรือไม่ก็ปกป้องตัวเองจากการสูญเสียความนับถือตัวเองเท่านั้น กฎที่ใช้โดยคำนึงถึงความนับถือตัวเองของคุณก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างส่งผลหมดเท่านั้น ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณและกับคุณ มันจะทำให้ความนับถือตัวเองของคุณในด้านใดด้านหนึ่งมันสูงขึ้นหรือว่าต่ำลง แต่ละสิ่งเพิ่มความนับถือของตัวคุณ หรือไม่ก็ทำให้มันลดลง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณส่งเสริมความนับถือตัวเอง หรือไม่ก็เป็นภัยคุกคามต่อมัน คุณจะเป็นเช่นเดียวกับสุภาษิตที่ว่า แมวหางยาวในห้องที่เต็มไปด้วยเก้าอี้โยก คือหันไปทางไหนก็ถูกทับหาง คำพูดทุกคำหรือว่าท่าทางทุกอย่างที่คนอื่นทำต่อคุณ กระทบต่อความนับถือตัวเองของคุณในทางใดทางหนึ่ง ฉะนั้นจงสงวนรักษาไว้ให้คงอยู่ดี และพัฒนาการสร้างความนับถือของตัวคุณ อย่าให้สั่นคลอนเพราะว่าใครมาบอก จงเปรียบเทียบพฤติกรรมคุณกับตัวคุณในอุดมคติว่าตอนนี้มันแตกต่างกันเช่นไร ความนับถือตัวเองได้รับผลมาจากปัจจัยหลายอย่าง สิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งหนึ่งก็คือระยะห่างระหว่างภาพแห่งตัวตนกับตัวตนในอุดมคติ ถ้าหากว่ามันห่างกันจนเกินไป ก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าผลการกระทำในปัจจุบันและพฤติกรรมของคุณเป็นไปอย่างบุคคลที่ดีที่สุด ซึ่งคุณจะสามารถเป็นได้แล้วในอุดมคติ เมื่อนั้นความเคารพนับถือตัวเองของคุณก็จะมีระดับที่สูงขึ้น คุณจะรู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง มั่นใจ มีความสุข และร่าเริงมากขึ้นครับ คุณจะมีพลังงานและ active มากขึ้น คุณจะเป็นคนที่มีความเป็นบวกและเป็นกันเองกับผู้อื่น แต่ในทางตรงกันข้าม เมื่อใดก็ตามที่การลงมือทำพฤติกรรมของคุณห่างไกลจากบุคคลที่คุณอยากเป็น เอาง่ายๆครับ คิดว่าตัวเองเนี่ยอยากเป็นเศรษฐีร่ำรวย แต่ขี้เกียจไม่เก็บเงิน ไม่ประหยัดในเรื่องของการใช้เงินไม่หาเงินนะครับ สุดท้ายความนับถือตัวเองก็จะลดต่ำลง สุดท้ายคุณก็จะรู้สึกกังวล กระวนกระวาย ไม่มีความสุข เป็นกังวลอยู่ตลอดเวลา เขินอาย คับข้องใจและโกรธเคือง แต่ข่าวดีครับก็คือว่า ยิ่งคุณมีความชัดเจนเกี่ยวกับตัวเองมากเท่าไหร่ ในอุดมคติ อันได้แก่คนที่คุณอยากจะเป็นมากที่สุด ก็จะยิ่งง่ายขึ้นครับที่คุณจะเปลี่ยนพฤติกรรมคุณให้เป็นไปตามสิ่งที่คุณอยากจะเป็น แน่นอนครับคุณอาจจะชื่นชมตัวเองในวันสุดท้ายที่คุณสำเร็จแล้ว วันนั้นมันรู้สึกอย่างไรครับ คุณมีท่าทางอย่างไร ลองฝึกกลายเป็นสิ่งนั้นก่อนที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ทุกครั้งที่คุณฝึกเช่นนี้หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือทำนะครับ มันจะเป็นการยกระดับที่สูงขึ้นของการนับถือตัวเอง คุณจะทรงพลังมากขึ้นเมื่อคุณรู้สึกถึงมัน ว่าคุณได้เป็นสิ่งนั้นแล้ว กลายเป็นสิ่งนั้นแล้ว คำนิยามที่ดีที่สุดของคำว่าความนับถือตัวเองก็คือ คุณชอบตัวเองมากเท่าไหร่ สิ่งที่เราได้พบก็คือว่า ยิ่งคุณชอบตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งทำได้ดีมากขึ้น มั่นใจมากขึ้น คุณก็จะชอบตัวเองมากขึ้นเท่านั้น มันจะวนกลับกันไปกันมานะครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเริ่มต้นจากความนับถือตัวเอง หรือว่าความมั่นใจก็ได้ หรือทำสิ่งใดก็ตามที่มันเคารพตัวเอง คุณจะชอบตัวเองมากขึ้น และเมื่อคุณชอบตัวเองมากขึ้น คุณจะแสดงศักยภาพในด้านนั้นและด้านอื่นๆ ได้ดียิ่งขึ้นไปด้วย คำที่ทรงพลังที่สุดที่คุณสามารถใช้ควบคุมบุคลิกภาพของตัวคุณ และสร้างความนับถือตัวเองให้สูงยิ่งขึ้นก็คือ พูดคำว่า ฉันชอบตัวเอง ยิ่งคุณพูดคำว่า ฉันชอบตัวเอง ฉันชอบตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งรู้สึกมีความสุข มีความมั่นใจมากขึ้น ร่างกายของคุณก็จะแสดงศักยภาพมากขึ้นเท่านั้น ไม่ว่าคุณจะกำลังตัดสินใจทำเรื่องอะไรก็ตาม การพูดย้ำพูดซ้ำว่าฉันชอบตัวเอง ฉันชอบตัวเอง มันส่งผลกระทบในทางที่ดีต่อบุคลิกภาพของคุณอย่างน่าประทับใจ บางทีคำที่ทรงพลังมากที่สุดในศัพท์ที่คุณใช้ก็คือคำที่คุณพูดกับตัวเองแล้วเชื่อ อารมณ์ของคุณจำนวน 95% มีผลมาจากคำพูดที่กำลังวิ่งผ่านสมองหรือว่าจิตใจของคุณในขณะใดๆก็ตาม และสมองหรือว่าจิตใจของคุณก็เป็นเหมือนกับเครื่องดูดฝุ่น แน่นอนว่ามันจะไม่ว่างเปล่าอยู่เป็นเวลานานนัก หากคุณไม่จงใจที่จะเติมสมองหรือว่าจิตใจของคุณด้วยคำพูดที่เป็นบวกซ้ำๆย้ำๆและสร้างสรรค์ มันก็จะเติมด้วยตัวของมันเองด้วยความรู้สึกหวาดกลัว กังวลและความพะวง พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ หากคุณไม่จงใจปลูกดอกไม้ในสวนคุณ สุดท้ายวัชพืชก็จะเติบโตขึ้นอย่างอัตโนมัติ นิสัยอีกอย่างหนึ่งที่คุณควรจะพัฒนาก็คือ การพูดกับตัวเองอย่างเป็นบวกเกือบตลอดเวลา และคำพูดที่เป็นบวกที่สุด คุณสามารถใช้ได้ตลอดทั้งวัน ไม่มีกาลเวลา บอกตัวเองว่าฉันชอบตัวเอง และสร้างอารมณ์ที่สอดคล้องและเน้นย้ำด้วย ทุกครั้งที่คุณพูดว่าฉันชอบตัวเอง ขอให้ความนับถือตัวเองของคุณมันยกระดับที่สูงขึ้น เมื่อความนับถือตัวเองของคุณสูงขึ้น คุณจะเริ่มรู้สึกเป็นบวก มีพลังมากขึ้น คุณจะกลายเป็นคนที่ active กำหนดเป้าหมายชัดเจนขึ้น ยิ่งคุณชอบตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีความกล้าหาญมั่นใจมากขึ้น ยิ่งคุณชอบตัวเองมากเท่าไหร่ ความกลัวความสงสัยก็จะจางหายไป คุณจะได้รับความมั่นใจกับตัวเองมากขึ้น เมื่อคุณบอกว่า ฉันชอบตัวเอง พิมพ์พร้อมกันใต้คอมเมนต์ครับ ฉันชอบตัวเอง และมาพบกันใน EP 3 ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับสัมมนาปลุกยักษ์แหกหัวรวย หรือว่า Unlimited Power ซึ่งเป็นสัมมนา NLP ด้านการเงิน เป้าหมาย พลังงานและความเชื่อครับ รวมไปถึงการจัดการด้านอารมณ์ด้วย สัมมนานี้จะทำให้คุณทะลุขีดจำกัด ปลดล็อกด้านการเงิน 2 วันเต็มครับ ที่ True Digital Park วันที่ 16-17 กันยายน 2566 นี้นะครับ เวลา 9 โมงเช้าถึง 18 นาฬิกาสำหรับคนที่สนใจพัฒนาตัวเองในด้านนี้นะครับ ใน 2 วันนี้นะครับ เรามีกิจกรรมในด้านของ NLP ด้านของทางจิตวิญญาณนะครับ ที่ช่วยคุณปลดล็อกศักยภาพได้มากมายเลยทีเดียว เราจัดทั้งหมดเนี่ยมา 3 ปีแล้วนะครับ และรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 14 ครับ เราจัดเนี่ยครบรอบ 3 ปีด้วยนะครับ ในรอบนี้ก็เลยมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันครับ รอบนี้เนื่องจากว่าเฉลิมฉลองครบรอบ 3 ปีนะครับ โอป้าก็เลยจัดที่ออดิทอเรียมนะครับ ซึ่งมันมีทั้งหมด 2 ชั้น โดยเราเนี่ยได้เพิ่มโซนครับในชั้น 2สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นนะครับเรียนรู้ NLP โปรแกรมปลดล็อกการเงินสู่ความมั่งคั่ง นั่งชั้น 2 นะครับ โปรโมชั่นพิเศษในตอนนี้อยู่ที่ 990 บาทครับสำหรับการลงทุนนี้ ส่วนใครนะครับที่อยากจะนั่งชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ถึงลูกถึงคนนะครับก็เข้ามาได้ครับในบัตรลงทุนเพียงแค่ 1,290 บาทครับ คุณสามารถทักไลน์ ID ที่หน้าจอนี้ หรือว่าสแกน QR Code สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมของสัมมนานี้ได้ครับ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ที่นี่มีแต่ความเป็นไปได้และพบกันนะครับ